กรรมการผู้ตัดสิน
เด็ก
อาจารย์ฉัตรชยาภรณ์ เป่าวิเศษ
มือเดียวมาก่อนคิม วิน
ไม่เอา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 
ยืนมายืนมา วิน กันมือเดียวดีกว่าไหม
รู้ เห็นหมุนให้เร็วนะหมุนให้เร็วนะ เอากระชับกระชับหน่อย หลัง หน้า
ไปหลังแล้ว
ไป
มาถอยหลังมามุดถอยหลังมา
โอสิทธิ์แน่เลย
มุดถอยหลังมา
เห็นหันหน้าเข้าหาเขา หันหน้าเข้ามาสู้ขึ้นมา
เคนตั้งขา
เคน ถูกแล้ว ลึกๆนะ จับก่อน เอาให้เป๋ก่อนเร็วดึงเข้ามา
ไม่เอาเงี้ยไม่เอาเคนจับขาไว้จับขาไว้
ยืนขึ้นมายืนขึ้นมาไม่เล่น ยืนขึ้นมา ไปเออ บินได้ ได้
เหลี่ยมนะลูกพี่เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะลูกพี่เหลี่ยมนะ
เห็นคนไทยบินได้ เอา
ผลการแข่งขันฝ่ายขาวโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย 2 ห้องเงิน
ม้าไม่เห็นคนไทยบิน ม้าไม่เห็นคนไทยบินอ่ะ